ค่ะ ในเรื่องของการนำเสนอนะคะ การนำเสนอที่ดีก็ควรจะมีเรื่องของสื่อการเรียนนะคะ เพื่อประกอบด้วย ในที่นี้เนี่ยอาจารย์ได้นำเสนอเป็น PowerPoint นะคะ เพื่อบอกรายละเอียดเรื่องของการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษา โดยอาจารย์สมมุติขึ้นมานะคะ หลังจากที่ดูวิดีทัศน์ของโรงเรียนเนี่ยเพื่อเป็นการบอกเล่านะคะ ให้ท่านคณะกรรมการเข้าใจเกี่ยวกับโรงเรียนแล้วเนี่ยเราก็ควรจะมี PowerPoint นะคะ เรื่องของผลการประเมินคุณภาพด้วย โดยหน้าสไลด์แรกเนี่ยค่ะ ควรจะต้องมีตาโรงเรียนนะคะ บอกรายละเอียดนะคะ ว่าชื่อโรงเรียนเราคือชื่อโรงเรียนอะไรนะคะ ในที่นี้อาจารย์ก็สมมุติชื่อโรงเรียนขึ้นนะคะ เป็นโรงเรียนเป็นเลิศนะคะ ควรระบุวันเดือนปีที่มาทำการประกันคุณภาพภายในกันนะคะ ระบุสถานที่อาจจะเป็นชื่อห้องประชุมหรืออาคารที่ใช้ประชุมนะคะ โดยตัวอย่างการนำเสนอนะคะ อาจารย์ดัดแปลงนะคะ โดยนำที่มาจากดังลิงก์ด้านล่างค่ะ มาดูกันนะคะว่า ทำไมอาจารย์ถึงเลือก PowerPoint นี้มาเป็นตัวอย่างนะคะ เพราะว่าดูลักษณะนะคะ สีสันเป็นยังไงบ้างคะ ตัวอักษรเป็นยังไงบ้างคะ ค่ะ เขาค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็เล่นสีมาแล้วนะคะ บางทีเนี่ยหนึ่งสไลด์ของเรามีตัวอักษรค่อนข้างเยอะมาก บางสไลด์ที่อาจารย์สอนก็เป็นเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนนะคะ มาเป็นลักษณะแบบนี้จะมีความน่าสนใจเป็นไงบ้างคะ ใช่ค่ะ มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้น สำหรับคำว่าควรนำรูปภาพที่เกี่ยวข้องมาใส่นะคะ เราอาจจะเลือกรูปภาพใดรูปภาพหนึ่งนะคะ หรือ กิจกรรมทั้งหมดที่เขียนนะคะ เอามาวางใส่นะคะ โดยการทับสไลด์รูปภาพนะคะ เมื่อเราคลิกหนึ่งคลิกอีกรูปหนึ่งก็มาทับนะคะ หรือจะจัดอย่างไรก็ได้นะคะ เพื่อให้ครอบคลุมนะคะ โดยบางครั้งเนี่ยตรงแถบด้านบนสุดนะคะ ทางด้านขวาที่เป็นสีชมพูอะค่ะ เราอาจจะเอาตราโรงเรียนมาใส่ตรงส่วนนี้ก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะคะ ถ้ามาเป็นตัวเลขเราควรจะทำอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ เป็นกราฟนะคะ แสดงการเปรียบเทียบนะคะว่าเฮ้ยความสามารถด้านการอ่านเขียนการสื่อสารเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์อย่างไรบ้าง มีร้อยละอย่างไรบ้างนะคะ แบ่งแยกตามระดับการศึกษานะคะ ในที่นี้ก็เป็นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกนะคะ ถ้าเส้นยาวล่ะจะทำยังไง ในเมื่อภาพนี้เนี่ย มันค่อนข้างถ้าเกิดเส้นยาวนะคะ อาจารย์ก็พบว่าสไลด์นี้ค่ะน่าสนใจ เห็นไหมคะ ในเมื่อมีแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้นะคะ ก็ทำเป็นแนวนอนนะคะ ก็จะทำให้เราอะมองเห็นแล้วก็มีการเปรียบเทียบในภาคเรียนที่หนึ่งแล้วก็ภาคเรียนที่สองนะคะ ต่อมา ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ล่ะนะคะ ผลการเรียน โอเน็ต ห้ากลุ่มมีตัวเลขด้วย เราอาจจะนำเสนอเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อมาทำเป็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเปรียบเทียบผลการทดสอบนะคะ ของปีการศึกษาก่อนหน้านี้กับปีการศึกษานี้ว่าโรงเรียนมีการพัฒนาใน ในวิชาใดนะคะ หรือว่ามีการลดลงในวิชาใดก็จะทำให้เห็นภาพที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้นค่ะ ถ้าบางอย่างมีข้อมูลหลายระดับล่ะ ทำอย่างไร เห็นกราฟอันนี้ไหมคะ จะสามารถบอกข้อมูลรายละเอียดได้เพิ่มเลยว่าสมส่วนของที่โรงเรียนเนี่ยมือมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงนะคะ ถ้าบางครั้งเนี่ยเรานำเสนอเป็นตารางอะค่ะ การที่อ่านตารางเนี่ยจะใช้เวลามากกว่าภาพนะคะ ก็อาจารย์ก็เลยคัดเลือกมาโชว์นะคะ เพื่อให้เป็นตัวเลือกใดตัวเลือกหนึ่งนะคะ ในการที่จะจัดทำนะคะ ต่อมาสังเกตว่าพอเป็นภาพแค่สองมิติ ไม่ได้เป็นสามมิติเห็นไหมคะ ความน่าสนใจของภาพอะค่ะ ก็จะลดลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยคัดเลือก PowerPoint นะคะ ตัดมาเพื่อให้เราลองดูว่า เอ๊ะ ถ้าเราจะต้องทำเนี่ยทำอย่างไรนะคะ ต่อมาในมาตรฐานที่สองนะคะ ก็จะมีการบอกผลนะคะ ว่ามีผลอย่างไรบ้างนะคะ มีการบอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็ใช้แถบสีเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวอักษรเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ แต่ว่าตรงคำว่าดีเยี่ยมระดับการระดับคุณภาพอะค่ะ อาจารย์ยังมองว่าสีสันที่ใช้นะคะ อาจจะต้องปรับอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยอ่านได้ง่ายมากขึ้น ต่อมานะคะก็เป็นกราฟเช่นเดียวกันค่ะ แต่กราฟพวกนี้นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ โดยการใส่ตัวอักษรนะคะ เพิ่มเติมนะคะ หรือรูปภาพนำมาใช้ เห็นไหมคะ มีการใส่รายละเอียดนะคะ ก็คือใส่เป็นรูปภาพนะคะ เพื่อให้เกิดความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ ต่อมาอันนี้เป็นมาตรฐานที่โรงเรียนจัดทำเพิ่มนะคะ อ่าต่อมาเวลาทำเนี่ยค่ะ เราก็ควรจะดูเรื่องของคู่มือนะคะ ในที่นี้เนี่ยทางโรงเรียนก็ทำการถ่ายรูปนะคะ ก็มาใส่ไว้ใน เอกสารนะคะ เพื่อนำเสนอคณะกรรมการด้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยการ ทำรายงานนะคะนำเสนอเนี่ย เราควรจะทำก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลนะคะ คัดเลือกสีสันนะคะ ให้เหมาะสมนะคะ ขนาดตัวอักษรให้ใหญ่นะคะ เพียงพอต่อการที่คนที่นั่งอยู่ในห้องประชุมเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะคะ โดย PowerPoint นี้นะคะ อาจารย์ก็มีแหล่งที่มาอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจจะลองไปดูเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วก็ดูเรื่องของการประกันคุณภาพนะคะ การศึกษาระดับขั้นพื้นฐานขอบคุณค่ะ หลังจากที่เรียนบทที่สามกันมาแล้วนะคะ เกณฑ์มาตรฐานตัวอย่างนะคะ ของการศึกษาในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยมีกี่มาตรฐานคะ หนึ่ง สอง หรือสามคะ ถ้าใครยังตอบไม่มั่นใจนะคะ อาจารย์แนะนำว่าเราอาจจะเรียนข้ามทางเนื้อหาไปนะคะ อาจารย์อยากให้เราย้อนกลับไปเรียนรู้นะคะ ก่อนที่จะทำแบบทดสอบท้ายบทค่ะ นะคะ เพื่อให้เราจะได้มีความรู้เกี่ยวกับในเรื่องนี้นะคะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ